โอเค แต่นี่มันขึ้นเองไม่ได้อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ รอคนเข้ามาก่อนเนาะ
เดี๋ยวคนเข้ามาก่อน แล้วก็ไลฟ์ยามดึกอ่ะช่วงนี้ก็
กำลังนอนอิ่มใจใช่ไหมกำลังนอนหลับปุ้ย
เป็นเวลา กำลัง ร่างกายกำลังแบบ
เออ
ตี 2 14 นาทีครับ อืม
ทำเป็นไง อาจารย์
ฮะ
ทำไมเอ้ยเป็นแบบนี้อาจารย์
อ้าว ก็ชัดดีนะ
เหลืองเหลืองเหลืองไปไหมเหลืองเหลืองนะ
เรื่องเหรอ เรื่อง
เหลืองมึงก็ไปทำอะไรมา
อ่า
<laughs> รอก่อนรอก่อน ปรับเฟรมก่อนนะครับ ใคร ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะ 10
ดูก่อนเสียงชัดป่ะ
วันนี้มีเบอร์ เอาเบอร์มาโชว์มา เรามีเบอร์มา ประมูลกันเลย นะครับ
ประมูลเลยนะ
เป็นเบอร์สวยครับพิเศษนะครับอันนี้
Super VIP Number เราจะพูดถึงเบอร์นี้ก่อนเนาะ
ว่าเบอร์นี้ คุณลักษณะไงนี่
มีคนมาดูละหนึ่งคน
ใช่
หนึ่งคนถ้วนนะฮะ ก็ หรือใครที่เข้ามาดูทีหลัง ก็ ทักทายกันเข้ามาได้ นะครับ
โอเค
เข้าทั้งสอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ10กลุ่มนะฮะ10กลุ่มว่ากันไป
ลดราคาพิเศษให้นะครับสำหรับคนที่ มี กดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจของเรานะครับ โอเค
สวยนะวันนี้นะ แล้วเรามาคุยกันเรื่องเบอร์โทรศัพท์กันก่อนดีกว่า
ครับ
ทำไมมันเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นเบอร์แรกนะครับ นี่พอดีผม ทำผ่านช่องทาง YouTube ด้วย นะผมปรับแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เบอร์นี้นะครับ 0659593883 นะครับ เป็นเบอร์ที่ถือว่าสวยอีกหนึ่งเบอร์ สวยเลยนะครับเพราะเป็นเบอร์ที่แบบ06แล้วก็
อืม
XY XY
แล้วก็ x y เอ้ยแล้วก็ x y y x ปิดท้าย
ใช่ๆบัญชีผมพอดีทำผิดนะครับ ก็เป็นตัวจอผู้หญิงใช่ไหม
<chuckles> ใช่
ทีนี้มันแก้ไขไม่ได้ฮะ
รีบรีบ
มันแก้ไขไปแล้วก็เดี๋ยวผมแก้ไขให้ใหม่นะครับ
บัญชี <chuckles>
เป็นเอกลักษณ์แล้วกันนะเอกลักษณ์ครับ
เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์
ต้องโอนมาบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ
อ่าเลขบัญชีสวยเนี่ยได้มาจากไหนเนี่ย
ก็เปิดออนไลน์ครับผม
อืม
ใช้ ทำออนไลน์ของกสิกรนะครับ แต่ตอนนี้ทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีลูกค้า
ต้องไปลองแล้วเพราะว่า เลขบัญชีสวยมาก
แล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แชร์ไปยังกลุ่มทำยังไงเอ่ยแชร์ไปยังกลุ่ม นี่ไง แชร์กันไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีกลุ่มไหน แจกด้วยเนาะแจกเบอร์ด้วยแล้วกันเนาะ
อืม มีแจกฟรีฮะ
แจกเบอร์
แจกฟรีเบอร์ ช่วงท้าย
อาจารย์แมงลอง เห็นเบอร์นี้แล้วรู้สึกไง
ก็
ให้ความรู้สึกไงครับ
ให้ความรู้สึกว่า หนึ่งแหละจำง่าย เห็นแล้วลักษณะเวลาคนโทรเข้าอะครับ สังเกตว่าเวลาโทรเข้าเบอร์จะถูก แบ่ง เดี๋ยวลองกดดู 0659593883 3883.
เนี่ย นะครับ ตัวเลขจะถูกแบ่ง 06 5959 3883 เวลาเราโทรเข้า ใครก็อยากจะรับเนาะเบอร์สวยโทรเข้า
เบอร์สวย
อืม
ตกใจไง
ตกใจเฮ้ยทำไมมีเบอร์สวยโทรเข้ามาวะ
เออ ดูดีหนึ่งคือดูดีก่อนเนาะ
อืม ใช่
เวลาเราติดต่อสื่อสารนะครับ ดูดีว่าเออเบอร์นี้เบอร์สวยจังเราก็อยากจะรับเบอร์ใครหรือเปล่าใครโทรมาหรือว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของครอบครัว
อืม
ก็จำง่าย หรือว่าเป็นเบอร์ในเป็นเบอร์บริษัทอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เป็นเบอร์บริษัทก็ ถือว่าทำเอาเบอร์เนี้ยมา ทำเป็นป้ายโฆษณาได้เลย
ใช่ครับ
อือฮึ
เปิดมาด้วย5959เนี่ย นะ
เลขมงคลนะ 59
เลขมงคลใช่
เลข5คือเลขอะไรครับที่เราครั้งที่แล้วเราให้ความรู้ไป
เลข5
เกี่ยวกับสติปัญญา
สติปัญญาใช่
เลข5สติปัญญาและเลข9ก็คือ จำได้ไหมเลข9
เลข9คือเขาเรียกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่
พอ59มันติดกันเนี่ยกลายเป็น
สติปัญญาแล้วก็
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง
ใช่ครับ
อะฮะ จะมีโชคลาภด้วยนะครับโชคลาภจากแดนไกล
อืม
5959คือพอเลขมันคู่กันเนี่ย คือเลขมันจะผสมกัน5959คือพลังคูณ2
ครับ
นะครับพลังมันก็จะคูณ2 ขึ้นมา
ใช่ครับ อ่า
เหมือนกับว่าเลขเบิ้ลน่ะ
อืม
อะฮะ เลขเบิ้ลก็ถ้าคุณเน้นในเรื่อง
ชอบการลงทุน อืม
โชคลาภจากทางไกลอย่างเช่นการค้าขายออนไลน์ก็ได้ นะครับการค้าขายออนไลน์หรือว่า ติดต่อธุรกิจ กับต่างประเทศ
อ่า
นะ
5959นี่ได้เลย
ใช่ครับ แล้วพอมาต่อมามีเลข3
พลัง
พลัง เลข3เป็นไงครับเลข3
อะไรอาทิตย์จันทร์ดาวอังคาร
อา
อืมเลข3เป็นเลขของดาวอังคารนะ
พลังตัวเลข ทำให้คนใช้เป็นคนที่มี
มีพลัง
มีพลังในตัวเอง
อืม ใช่ <coughs>
แล้วก็เลข8
8เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนาะแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของฝรั่งเขา เลข8เนี่ยมันหมายถึงความเป็น infinity
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
อะฮะ
อืม แล้วเปรียบถึงดวงดาว เป็นดาว ดาวศุกร์หรือดาวเสาร์นะ
เลข 8 เป็นเขาเรียกว่าดาว
เลข 7
อ่า
จ้ะ
<laughs> ดาวอะไรดาวอะไรอ๋อ
พลัง เอ
เป็นทบทวนความรู้นะครับเรานี่เราทบทวนความรู้กัน
อ่า
ราหู
ดาวราหู
ราหูเกี่ยวกับการเงิน
การเงิน
นะครับ การเงินด้วยแล้วก็เกี่ยวสายสีเทา
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ธุรกิจ เกี่ยวกับธุรกิจที่ พวกอะไรอะ ขายสีไหม สีเทา
สีเทา
<laughs> สีทาบ้านสีทาเหล็กอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาไลฟ์สดนะครับ
ครับใช่
ถ้าใครเข้ามาดู ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษ
ในการรับ
นะ
เบอร์ในเพจ
ไม่ต้องแย่งใครอ่ะ ไม่ต้องแย่งใครอ่ะเห็นก่อนอ่ะ
ใช่แล้วก็ ได้สิทธิพิเศษในการรับเบอร์ในเพจของเราด้วย
ใช่
สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์
ครับ
ให้เรานะครับ
คือคุณ ไม่ต้องแย่งใครถ้าคุณเห็น นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่1นะต่อไปเบอร์ที่2เลย เบอร์ที่2นะครับ จะผมจัดให้ ตอนนี้มีอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เบอร์นะครับ
อืม
10 เบอร์นี้ คัดมาแล้วว่า สวยมากนะครับเป็นระบบ AIS นะครับ AIS จดทะเบียน ปกติ เบอร์นี้ผมขายประมาณ ตัวนี้สวยเบอร์แรกเนี่ยสวยมาก มันเลขตัวกลับเนาะ
นี่ตัวกลับใช่
มันพอดีมันต้องทำใน โทรศัพท์ก่อนนะครับเพราะมันเลขมันจะกลับ เบอร์อย่างเงี้ยราคา ผมขายที่ประมาณ น่าจะ 5,900 นะครับเบอร์นี้ 5,900 แต่มาให้ประมูลกัน นี่ถ้าชอบ เฉพาะใน ไลฟ์สดเท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับถ้าหมดไลฟ์นี่ผมก็ลบออกนะครับ
อืม
เดี๋ยวนะ โอเคมองเห็นไหม
อ่ะ
นะเบอร์ที่2นะฮะเบอร์แรกผ่านไปแล้ว ต่อเบอร์ที่2เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครั้งแรกนะครับ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่ม มันก็จะ ไม่ถึงเป้าหมายสักที
ใช่ครับ
เป้าหมายก็คือเราจะมีเบอร์ สวยๆมาให้ทุกท่าน
ในราคาที่สุดพิเศษ
ตามชื่อเพจเลยครับ อาณาจักรเบอร์สวยราคาส่ง
อืม
นี่
อืม
คุณจะได้เบอร์สวยๆที่นี่แน่นอน และราคาถูกแน่นอนถูกกว่าท้องตลาด
หรือ ใช่ครับ
เพราะว่า ผมจัดให้อ่ะ พิเศษอ่ะ เอา ไม่ต้องห่วงเลย แต่ยิ่งประมูลนะครับ ประมูลเฉพาะไลฟ์สดเท่านั้น ถ้า เราปิดแล้วใช่ป่ะ ถ้าเราปิดไลฟ์ก็คือผมก็ลบออกนะครับเพราะ
ปิดไลฟ์ใช่ กลับมาดูไม่ได้แล้ว
ราคาอย่างเงี้ย เบอร์อย่างเงี้ยครับ ผมขายที่ 5,900 นะ ตัวนี้นะครับ
ราคาหน้าเพจอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ
ใช่ครับ แต่ยังไม่ได้โฆษณา หน้าเพจนะครับ ยังไม่เอาลงเพจขายนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ มาต่อมาไป ตัวที่2 เบอร์ที่2นะครับ